I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ไม่ลืมนะจ๊ะฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับอาร์นาดันจูมาในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูทางด้านการย้ายทีมก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัว ว่าในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ทางลิเวอร์พูลจะมีการปรับเปลี่ยนภายในทีมด้วยการซื้อนักเตะเข้ามาใหม่สู่ทีมอย่างน้อยหนึ่งคนอย่างแน่นอนนั่นเพราะณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมองเห็นจุดอ่อนอันใหญ่หลวงของทีมและจำเป็นจะต้องเสริมทัพเพื่ออุดช่องโหว่ดังกล่าวนี้โดยด่วน แต่ถึงกระนั้นทางโรมาโน่ก็มองว่านักเตะใหม่นั้นจะไม่ใช่ในตำแหน่งกองกลางตามที่หลายฝ่ายคาดคิดและเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งปีกมากกว่า โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้พูดเรื่องนี้ผ่านรายการ Here We Go โดยระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะเสริมทัพผู้เล่นคนใหม่ในตำแหน่งปีกเข้าสู่ทีมโดยด่วนนั่นเพราะในช่วงเดือนมกราคมทั้งโมเมดซาลาห์และซาดิโอมาเน่นักเตะตัวหลักทั้งสองคนนี้จะต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 1 เดือนดังนั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องหาหลักประกันได้ว่าทีมจะไม่ฟอร์มตกลงไปมากเท่าไหร่นักเมื่อไม่มีนักเตะตัวหลักทั้งสองคนนี้อยู่รับใช้สโมสรในช่วงต้นปี โดยโรมาโน่กล่าวต่อไปว่าผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของอาร์นาดันจูมาสตาร์ดาวดังของสโมสรเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลและมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะเร่งคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยหลังจากที่ตอนนี้นักเตะรายนี้กำลังทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัดและนำทีมชาติฮอลแลนด์และคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอที่จริงจังกับดีลนี้ให้กับทางบียาร์เรอัลพิจารณาในเร็วๆนี้ โดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวให้ความสนใจในปีกวัย 24 ปีของบียาร์เรอัลอยู่เป็นระยะระยะ และจากการที่ทีมลิเวอร์พูลไม่มีโมฮาเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ให้อยู่รับใช้สโมสรในช่วงเดือนมกราคมนั้นนั่นคือปัจจัยหลักที่ลิเวอร์พูลจะต้องทำการแก้ไขช่องโหว่นี้โดยด่วนและนักเตะรายนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นเป็นระยะเวลานานแล้วมากกว่า1 ปีและเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้มีความเป็นไปได้สูงมากตามการรายงานและตามการรายละเอียดต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น แม้ว่าอูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีม บียาร์เรอัล จะไม่ต้องการขายดันจูมาออกจากทีมไปในช่วงกลางฤดูกาลแต่เชื่อได้ว่าหากมีข้อเสนอที่จริงจังจากลิเวอร์พูลเข้ามาแล้ว บียาร์เรอัล ก็เชื่อได้ว่าทีมดังแห่งสเปนรายนี้จะไม่มีทางฉุดรั้งการย้ายทีมในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนดังนั้นในเมื่อโรมาโน่ออกมายืนยันขนาดนี้แล้วว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวดันจูมาเข้าสู่ทีมดังนั้นในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แฟนบอลจะต้องจับตาดีลนี้กันให้ดีๆนะครับแบบตาไม่กระพริบเลยทีเดียว แอดมินได้ติดลิงก์ที่มาข้างล่างคลิปไว้เช่นเคยนะครับสำหรับข่าวนี้ ผู้เชี่ยวชาญชี้เจอร์เก้นคล็อปทำถูกแล้วที่ตวาดใส่นักข่าวเพราะนั่นคือคุณสมบัติของผู้จัดการทีมที่จะเป็นแชมป์ เควินแคมเบลนะครับผู้เชี่ยวชาญทางช่อง BBC Sport ก็ได้ออกมาแสดงการสนับสนุนสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปได้พูดตวาดใส่นักข่าวหลังจบเกมจากที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาหมาดๆในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเชื่อกันว่าสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปทำนั้นคือลักษณะของการเป็นผู้นำอย่างชัดเจนและผู้นำที่จะพาทีมประสบความสำเร็จนั้นจะต้องเกลียดความพ่ายแพ้ซึ่งการแสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจนของเจอร์เก้นคล็อปในเวลานั้นมันแสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาไม่อยากเป็นผู้แพ้ในเกมนี้ โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปได้ตวาดใส่ผู้สื่อข่าวที่พยายามเข้ามาถามถึงกรณีผู้ตัดสินที่ไม่ยอมให้ใบแดงกับอารอนแคสเวลในจังหวะเสียบขาคู่ซ้ายจอร์แดนแฮนเดอร์สันและพยายามจี้ให้เจอร์เก้นคล็อปวิจารณ์การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมในนัดนี้นะครับซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ตวาดใส่นักข่าวกลับไปว่าผมไม่ใช่ลูกหมาของพวกคุณนะที่จะมาคอยจูงจมูกของผมไปแบบนั้นแบบนี้ตามที่พวกคุณต้องการซึ่งนั่นเป็นประโยคคำพูดที่โด่งดังไปทั่วโลกในค่ำคืนนั้น โดยเควินแคมเบลนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับฟุตบอลอินไซเดอร์โดยระบุว่าผมทึ่งกับคำตอบของเจอร์เก้นคล็อปที่มีต่อผู้สื่อข่าวในวันนั้นเป็นอย่างมากเพราะผู้จัดการทีมที่ดีจะต้องรู้สึกอารมณ์เสียกับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นกับทีมของตัวเองนั่นคือลักษณะของผู้นำที่จะพาทีมประสบความสำเร็จแต่มันก็ไม่ใช่กับผู้จัดการทีมบางทีมนะฮะที่มักจะบอกว่าทีมของเรามีความผิดพลาดและเอาใหม่ในนัดหน้า ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องแล้วที่ผู้แพ้จะต้องได้รับความเจ็บปวดแต่เพราะเขาเจ็บปวดกับความพ่ายแพ้นั่นไงเขาถึงเป็นผู้ชนะเพราะเขาสามารถเอาชนะความผิดหวังได้และรู้ว่าต้องแก้ไขจุดบกพร่องตรงไหนบ้างเพื่อให้ทีมกลับมาอยู่ในจุดที่ถูกต้องอีกครั้งจึงอยู่คำพูดของเขานะฮะอาจจะดูรุนแรงไปบ้างแต่ผมก็เชื่อนะว่าคงไม่มีนักข่าวคนไหนโกรธเขาหรอกและผมก็เชื่อนะว่าการแสดงออกของเจอร์เก้นคล็อปในครั้งนี้อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ เพราะเขาไม่เคยที่จะปล่อยผ่านในเรื่องนี้เลยแม้จะเพิ่งพ่ายแพ้แต่เวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งเป็นนัดแรกของฤดูกาลเจอร์เก้นคล็อปมักจะออกมาวิจารณ์และโทษนั่นโทษนี่อยู่ตลอดเวลาเมื่อให้สัมภาษณ์นั่นเพราะว่าเขาต้องดึงลิเวอร์พูลของเขาให้ยืนอยู่ในจุดที่ดีที่สุดและไม่ยอมให้เรื่องต่างๆที่ไม่ดีมาฉุดทีมของเขาให้ตกลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นให้กับทีมชาติของนักเตะหรือการวิจารณ์ผู้ตัดสินที่ไม่ยุติธรรมทั้งหมดนี้คือความเป็นผู้นำที่ผมเห็นได้ชัดเจนในตัวของเจอร์เก้นคล็อปดังนั้นผมไม่แปลกใจอะไรเลยถ้าหากฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะไปได้ไกลนะฮะและคิดถึงฝันในการคว้าแชมป์ในช่วงท้ายของฤดูกาลเควินแคมเบลกล่าวทิ้งท้าย ได้สักคนก็พอแล้วหงส์ส่งแมวมองเช็คฟอร์ม2กองหน้ากัลโช่เซเรียอิตาลี กัลโช่เมร์กาโตนะครับสื่อชื่อดังของอิตาลีรายงานมาว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของดูซานวลาโฮวิช ยอดกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียของม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าและเฟเดริโก คิเอซาปีกทีมชาติอิตาลีของจมาลายยูเวนตุส สำหรับลิเวอร์พูลมีข่าวพัวพันกับ2ผู้เล่น2ราย ว่าจะดึงตัวมันร่วมทัพในช่วงเปิดตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมปีหน้า เนื่องจากพวกเขาต้องการเพิ่มคุณภาพในแนวรุก และตามรายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของวลาโฮวิชและคิเอซาในเกมที่ยูเวนตุสชนะฟิออเรนติน่า 1-0 ในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทั้งนี้นะครับวลาโฮวิชซัดปลาปาบประตูจากการลงเล่น 10 นัด ในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีในกันนี้ ส่วนฤดูกาลที่แล้วซัดไปถึง 21 ประตู ขณะเดียวกันคิเอซ่านะครับก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่ช่วยให้ทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร 2020 และยิงไปแล้ว 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับช่วงนี้นะครับก็มีข่าวการซื้อขายนักเตะกันเยอะมากขึ้นนะครับหลังจากที่ตลาดนั้นก็จะเปิดทำการในเดือนมกราคมนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะในช่วงนี้ก็อาจจะมีข่าวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลของพวกเราเยอะสักหน่อยกับนักเตะคนนั้นคนนี้นะครับขอให้แฟนๆนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับส่วนทุกข่าวมีแหล่งที่มาอย่างชัดเจนนะครับก็ไป ชมกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะติดลิงก์ข่าวไว้ข้างล่างคลิปเช่นเคยนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลอัปเดตข่าวสารในช่องนี้นะครับและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories to come.